ข้าวอินทรีย์ เป็นข้าวที่ได้จากการผลิตแบบเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเป็นวิธีการผลิตที่บ่ใช้สารเคมีหรือสารสังเคราะห์ต่างๆ เป็นต้นว่า ปุ๋ยเคมี สารควบคุมและสารกำจัดวัชพืช สารป้องกันกำจัดโรค แมลงและสัตว์ศัตรูข้าว ในทุกขั้นตอนการผลิต และในระหว่างการเก็บรักษาผลผลิต หากมีความจำเป็น แนะนำให้ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ และสารสกัดจากพืชที่บ่มีพิษต่อคน หรือบ่มีสารตกค้างปนเปื้อนในผลผลิต ในดินและน้ำ ในขณะเดียวกัน เป็นการรักษาสภาพแวดล้อม ทำให้ได้ผลผลิตข้าวที่มีคุณภาพดีและปลอดภัย ส่งผลให้ผู้บริโภคมีสุขอนามัยและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ดิฉันนางไพพนา จันทร์โสม เป็นนักศึกษา ม.ปลายของ สกล. ตำบลบรบือค่ะ
ค่ะ นิตยา โทอื่น นักศึกษา สกล. อำเภอบรบือค่ะ
สวัสดีค่ะ สุภาพร บุษบงค่ะ นักศึกษา ม.ปลาย สกล. จ้า ของอำเภอบรบือจ้า
เนื่องจากอาชีพหลักก็เป็นเกษตรกร เฮ็ดนา แล้วบัดนี้คุณครูก็พาไปศึกษาดูงานด้านเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ได้ไปเบิ่งงานสินค้าหลายอย่าง จึงเกิดแนวความคิดว่า เฮาเป็นชาวนาอยู่แล้วนี่ ข้าวที่เฮาเฮ็ดขายให้พ่อค้าคนกลางนี่มันราคาถูก บ่คุ้มทุน ก็เลยคิดว่า เฮานี่มาตั้งกลุ่มเฮ็ดข้าวกล้องขายดีบ่ ก็เลยปรึกษาครู บัดนี้คุณครูก็เลยแนะแนวว่า คันเฮามีของอยู่ในบ้านแล้วก็เฮ็ดได้ อันนี้ก็ขั้นตอนการเฮ็ดข้าวกล้องก็คือ ข้าวนาปี เฮาเอามาสีเป็นโรงสีครอบครัว กะเทาะแต่เปลือกออก ขั้นตอนแรกก็กะเทาะเปลือกออก ขั้นตอนที่สองก็เก็บความเรียบร้อย การสีข้าวนี่บ่ได้สีหลายหลายเทื่อดอกค่ะ มีสองเทื่อ เพราะว่าสิให้ข้าวยังคงคุณภาพดี วิตามินบ่ได้หายไป ขั้นตอนการเฮ็ดข้าวกล้องก็ คันข้าวมีคุณภาพ เฮาก็บ่ต้องได้ไปสีหลายเทื่อแหมค่ะ คือเฮาเก็บเกี่ยวจากนาปีมาแล้วก็มา มันมีเครื่องสีข้าวกล้อง อยู่บ้านอยู่แล้ว ก็เลยเอามากะเทาะเปลือกออก สองขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็กะเทาะแต่เปลือกออก ขั้นตอนที่สองก็มาเก็บความเรียบร้อย เก็บว่าข้าวลีบข้าวหยังเป่าออกไปแหมค่ะ หลังจากนั้นก็มาเริ่มการบรรจุใส่เครื่อง ขั้นตอนที่สาม หลังจากนั้นเราก็เริ่มมีการบรรจุหีบห่อให้สมบูรณ์ คันอันแพ็คดีๆ เราก็อัดสูญญากาศ เพราะว่าสิได้เก็บข้าวไว้ได้โดน เพื่อบ่ให้มันเกิดมอด เป็นระยะเวลาก็ประมาณปีหนึ่งค่ะ สารอาหารก็ยังอยู่ครบถ้วนค่ะ อยากให้มันได้เก็บไว้โดนๆ บ่มีอิหยังเจาะค่ะ
มีอุปกรณ์
มีอุปกรณ์คือมีถุงซีลค่ะ
ค่ะ
เราก็สั่งซื้อมา แล้วก็มีเครื่องแพ็คสูญญากาศไหมค่ะ
อ๋อค่ะ มีเครื่อง
แพ็คแล้วมันจะเก็บได้โดนไหมค่ะ ข้าวเฮานี่ก็ยังคงคุณภาพอยู่ไหมค่ะ
อ๋อค่ะ คุณภาพดีเนาะค่ะ
ค่ะ
กินแล้วสุขภาพดีปึงปังวันถอน
กินแล้วก็สุขภาพดี ระบบขับถ่ายเฮาก็ดีค่ะ เพราะว่า
สารอาหารบ่เสีย
สารอาหารบ่เสียค่ะ เพราะว่ามันยังจมูกข้าวไหมค่ะ เพราะว่าการขัดสีมันบ่หลายขั้นตอน มันก็ยังจมูกข้าว สำหรับผู้สนใจคนรักสุขภาพก็สามารถติดต่อมาทางเบอร์โทรก็ 0836675593 แม่ไพพนา ตาก็คือตาหมีแพนด้าของคนบ้านสำแฮดแน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ